สวัสดีครับ ผมเอกจากVP Auto Enterprise นะครับ วันนี้เนี่ยผม พามาแนะนำเจ้าตัวใหม่ล่าสุดของ Ford นะครับ ก็คือเจ้า FX4 Max ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยต้อง ออกตัวไว้ก่อนเลยครับว่าตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่เน้นสมรรถนะในการขับขี่ ในสายออฟโรดอย่างจริงจัง เพราะว่าจะตัดสิ่งอำนวยความสะดวกออกไปบางอย่างนะครับ เพื่อที่จะมาชดเชยเพิ่มเติมมาเป็นสมรรถนะแทน เริ่มต้นจากยาง
อ่า
นะครับ ซึ่งยางตัวนี้เนี่ยจะเป็นยาง BF Goodrich ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นยางที่ดีอันดับต้นๆของโลกนะครับ ติดตั้งมาจากโรงงาน ส่วน ไฮไลท์เลยเนี่ยของเจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับก็คือระบบช่วงล่าง นะครับ ซึ่งช่วงล่างเนี่ยติดตั้งมาจากโรงงานเลยครับ คือโช้ค Fox คุณภาพเนี่ยอยู่ติด1ใน 3ของโลกแน่นอนนะครับ เป็น ระบบ monotube นะครับ ให้ความทนทานสูง ภายนอกด้านข้างนะครับเห็นฮะบันไดเหล็ก ซึ่ง วัสดุเนี่ยเป็นเหล็กนะฮะเพียงแต่ว่าจุดที่ขึ้นลงเนี่ยจะมีเทคโนโลยีในการฉีด นะครับ ซึ่ง ภาษาบ้านๆอาจจะเรียกว่าพ่นทรายนะครับกันลื่น นะครับ
โดนสไลด์ก็ไม่ลื่นนะพี่นะ
แน่นอนฮะอันนี้แน่นอนครับไม่ลื่นแน่นอนครับ
<laughs>
นะฮะแล้วก็เพิ่มรูปลักษณ์ให้มันดุดันขึ้นไปอีกนะครับ ก็คือจะเป็น roll bar นะครับ ซึ่ง roll bar เนี่ยติดตั้งมาจากโรงงานแข็งแรงครับ สวยงาม พร้อมกับมีไฟเบรก ดวงที่3นะครับ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่มากขึ้น ชัดเจนที่สุดก็คือความสูงของรถเนี่ยที่สูงกว่า standard เนี่ยขึ้นมาอีกประมาณ1 นิ้วนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมีปรับแต่งมาจากโรงงานนะครับ แล้วก็การ set up เนี่ยโช้ค Fox ชุดนี้เนี่ย set up มากับ body นี้โดยตรง เพราะว่าน้ำหนักรถนะครับ ความสูงแหนบ มีผลกับสมรรถนะแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโช้คชุดนี้ไม่ใช่ที่ไหนก็มีนะครับ
ถ้าผมอยากจะเอารถไปบริจาคของบนดอยพี่ผมควรต้องบรรทุกเท่าไหร่
โอ้ สบายมากครับ เพราะว่า สามารถรองรับน้ำหนักบรรทุกได้ถึง 981 กิโลกรัม
อืม
นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยหายห่วงนะครับ เรื่องบรรทุกไม่ได้ละทิ้ง แต่เพิ่มขึ้นมาคือความนุ่มนวลและการขับขี่ที่ บนเขาเรียกว่าสมรรถนะสูงสุด แล้วก็กันชนด้านหลังนะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับ ช่วยในการถอยจอดอำนวยความสะดวก ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวอยากให้ตามเข้ามาดูด้านในแล้วดูซิว่าไอเนี่ยมันพิเศษตรงไหนมันมีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ เชิญครับ เริ่มต้นเนี่ยที่เห็นชัดสุดคือเรื่องเบาะ นะครับเบาะเนี่ยใช้วัสดุหนังกลับ คุณสมบัติของไอ้หนังกลับเนี่ยข้อดีของมันคือกันตัวลื่นไถล ในการขับขี่บนทางออฟโรดนะครับซึ่ง บนทางออฟโรดเนี่ยเรามีการโยกเยกไปมาเนี่ยตัวเราจะไม่ไถลออกจากเบาะนะครับเพิ่มความปลอดภัยแล้วก็การควบคุมรถที่ดีขึ้น
มันก็จะยึดเกาะตัวเรามากขึ้นถูกไหมพี่เวลาขับประมาณนี้เนาะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับอันนี้ชัดเจนที่สุดครับอันนี้คือวัตถุประสงค์ที่ เราออกแบบมาให้ใช้วัสดุนี้โดยเฉพาะนะครับแล้วก็ นอกจากรูปลักษณ์ภายนอกแล้วเนี่ยหัวใจของเจ้า FX4 เนี่ยผมบอกเลยครับว่าเป็นกระบะที่แรงม้ามากที่สุดในบ้านเราในปัจจุบัน
ไหนๆก็พูดถึงเครื่องยนต์แล้วพี่เปิดให้ดูเลยไหมพี่อย่างนี้
อ๋อได้ครับเดี๋ยวผมพานำไปชมครับผม
โอเค
นะครับ เปิดง่ายครับ สุภาพสตรีก็สามารถเปิดฝากระโปรงของเจ้าฟอร์ดนี้ได้นะครับเครื่องยนต์เนี่ย ต้องบอกว่าเป็นเทคโนโลยีล่าสุดของ Ford นะครับความจุไม่เยอะฮะ 2,000 ซีซี นะครับแต่ให้พละกำลังเหลือเฟือครับแรงบิด 500 นิวตันเมตรเนี่ยผมบอกเลยว่าน่าจะอันดับต้นๆในกระบะบ้านเราซึ่ง ข้อดีของการที่มีแรงบิดเยอะเราไม่จำเป็นจะต้องใช้รอบสูงนะครับเพราะว่า มันจะเป็นรอบการใช้งานจริงๆที่เราใช้งานจริงมากกว่าแรงม้าด้วยซ้ำนะครับแต่ถ้าในกรณีที่เราอยากใช้งานรอบสูงๆแรงม้ามีเหลือเฟือครับ ได้ใช้ครบถ้วนแน่นอน
ถ้าพูดถึง bi-turbo แล้วจริงๆพี่มัน ก็จะเหมือนกับตัว Raptor กับ Wildtrak นะพี่เนาะจริงๆรถเดียวกัน
อันนี้มันคือเครื่องยนต์ตัวเดียวกันเลยครับ
แต่มันได้ body ที่มันแบบ
เบากว่า
เบากว่า
ถ้าเทียบพละกำลังกันแล้วเนี่ยบนเครื่องยนต์เดียวกันเนี่ยแรงม้าต่อน้ำหนักได้เปรียบฮะ นะครับถ้ามีโอกาสก็แวะเวียนมาทดลองขับกันได้นะครับแล้วก็เรื่องแคมเปญและข้อเสนอไม่ต้องห่วงฮะที่นี่สู้ตายครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับก็ลองโทรสอบถามแคมเปญหรือเรื่องสเปครถเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสามารถโทรสอบถามผมได้ตลอดนะครับเบอร์โทรผม 081-722-4646 นะครับผมเอกยินดีให้บริการครับ